ทายชื่อผลไม้ในภาคใต้ครับ อันแรกครับ ลูก
นมวัว
นมวัวเฮ้ยคนใต้วันนี้ คล้ายๆกันนะ
อ๋อ ผิด
ผิดนะ
ครับ
ลงเลย
นี่
ตอนเด็กๆชอบกิน
จำชื่อไม่ได้ มีคำใบ้ไหม
เป็นนักร้องผู้หญิง ยอมได้นะ
ยอมครับ
ลูกว่า
หรือว่า อย่า
ผิดครับ ต่อไปครับ
ไอ้นี่เขาเรียกว่ามะกอกประเทศไทย ไม่ใช่มะกอก
เกาลัด
เกาลัดไทย
เกาลัดไทย
ลูกกอก
ลูกกอก ลูกโก
ลูกกอก
ผิดนะ
ผิดผิดผิด
ผิดผิดผิด
ลูกหวายไหมครับ
ลูกไว้ ถูกครับผมลูกไว้ครับคะแนนแรก ต่อไปครับ
ลูกละมุด
ละมุด
ใช่ครับ
มะมุด ไปไข่มะม่วงกับละมุด
โอเคครับ
มะมุด ผิดครับ1 คะแนน